ดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะสำหรับช่วง ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาต่อเรื่องพืชและก็สัตว์ในท้องถิ่นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทวนความรู้ให้กับนักเรียนอีกครั้งนะคะ เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ แต่ว่าต่อด้วยการทำใบงานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการที่ว่าเราจะไปพบพืชและสัตว์ที่บริเวณสระน้ำนะคะ คือเป็นบางส่วนนะคะสำหรับ การพบพืชและสัตว์ในบริเวณสระน้ำที่สองคนนี้เขาได้ไปสำรวจนะคะ เดี๋ยวลองดูวิดีโออีกครั้งนะคะ นะคะ อันนี้เป็นสื่อจากอจทนะคะ ซึ่งเขาได้ทำให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งมีเด็กสองคนนี้นะคะ เป็นพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณสระน้ำนะคะ ซึ่งเขาไปพบพืชและสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งต้นธูปฤาษี ปลา บัว กบนะคะ กุ้ง หอย แล้วก็รวมไปถึงสาหร่ายด้านล่างนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละบริเวณสระน้ำก็จะไม่เหมือนกัน เช่น เช่นบริเวณของบ้านของนักเรียนก็จะไม่เหมือนกับที่สองคนนี้ไปสำรวจนะคะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ สไลด์ถัดไปก็คือบริเวณทุ่งหญ้านะคะ ทุ่ง ทุ่งหญ้าที่เราจะพบเลยอันดับแรกก็คือมีต้นไม้นะคะ แล้วก็มีพุ่มไม้ มีกอหญ้านะคะ ขึ้นเยอะแยะนะคะ เมื่อเราพบพืชแล้วก็ต้องพบสัตว์ในบริเวณทุ่งหญ้านะคะ ที่เราพบบ่อยเลยนะคะ ก็คือพวกวัวพวกควายนะคะ ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็มีสัตว์เยอะแยะมากมายอีกนะคะ แต่ว่านี่ครูได้ยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนนะคะ ส่วนสัตว์ที่พบในบริเวณใต้ดินบ้างนะคะ เราพบหลักๆเลยนะคะ ก็คือไส้เดือน รวมไปถึง มดนะคะ มดมีทั้งมดดำมดแดงนะคะ เวลาเราไปขุดเจาะใต้ดินนะคะ เราจะเห็นว่ามดเนี่ยขึ้นมา เยอะนะคะ อ่า พืชบริเวณสวนหย่อมบ้างนะคะ สวนหย่อมแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าบริเวณไหนก็จัดสวนเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มีพืชหรือสัตว์ มาอาศัยอย่างไรนะคะ ส่วนครูยกตัวอย่างก็มีพวกหญ้านะคะ มีพุ่มไม้ มีกระรอกนะคะ มีผีเสื้อนะคะ รวมไปถึงต้นไม้ใหญ่อีกด้วยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่บริ ที่อาศัยอยู่บริเวณสวนหย่อมนะคะ ทีนี้มาดูว่าในป่ากันบ้างนะคะ ครูยกตัวอย่างในป่านะคะ คือเป็นแค่บางส่วนที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ อ่า ชนิดแรกก็คือกวางนะคะ กระรอกนะคะ กระต่ายนะคะ มีต้นมะม่วงด้วยนะคะ มีลิง มีเฟิร์นนะคะ พวกนี้นะคะจะเป็นแค่บางส่วนนะคะ มีพืชและสัตว์บางส่วนที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เท่านั้น ถามว่ามีอีกเยอะไหมคะในป่า มีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่สัตว์อาศัยอยู่ในป่านะคะ ส่วนในทะเลทรายกันบ้างนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีอากาศร้อนมากนะคะ มีเป็นที่โล่งๆ เห็นเฉพาะทรายสีขาวนะคะ เต็มไปหมดนะคะ แล้วก็เกิดพายุบ่อยมากนะคะ ในบริเวณนี้ ซึ่งจะมีสิ่งมีชีวิต ทั้งพืชและสัตว์อาศัยอยู่น้อยมากนะคะ ต้องทนต่อสภาพอากาศได้เท่านั้นนะคะ ชนิดแรกเราเรียกว่าอะไรคะ เมียแครสนะคะ เมียแครส เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลทรายได้นะคะ เมียแครส ไฮยีน่านะคะ พวกนี้จะอาศัยอยู่ได้ แล้วก็มีพืชชนิดหนึ่งที่ทนความร้อนได้ดีเลย คือต้นกระบองเพชรนั่นเองนะคะ กระบองเพชรเนี่ยมีลักษณะพิเศษของเขานะคะ เขาเป็นต้นที่มีใบนะคะ แต่พอถึงฤดูร้อนของเขานะคะ ให้เข้ากับสภาพอากาศบนทะเลทรายก็เปลี่ยนใบมาเป็นหนามนะคะ ถามว่ากระบองเพชรมีดอกไหม มีนะคะ เป็นพืชที่มีดอก เดี๋ยวเราจะเรียนต่อในชั้นสูงๆขึ้นไปนะคะ เขาเปลี่ยนใบมาเป็นหนามเพราะอะไร เพราะลดการคายน้ำของพืชนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยอยู่ในลำต้นเขาได้เยอะกว่าปกตินะคะ ทะเลทรายสภาพอากาศของเขาเนี่ย หนึ่งปีเนี่ยก็จะมีฝนตกแค่หนึ่งครั้งนะคะ เขาก็ต้องปรับไปตามอากาศเพื่อให้ชีวิตเขาอยู่รอดนะคะ แล้วอีกหนึ่งสัตว์นะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็คืออูฐนะคะ อ่า อูฐเนี่ยลักษณะพิเศษของเขาเลยนะคะ เท้าจะต้องยาวนะคะ แล้วก็มีหนอกนะคะ หนอกตรงนี้สามารถเก็บสะสมอาหารไว้ใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะน้ำนะคะ เพราะฉะนั้น สัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายยังมีอีกเยอะไหม ยังมีอีกเยอะนะคะ แต่ว่าคุณครูได้ยกตัวอย่างแค่บางส่วนนะคะ เราไปเข้าใบงานของเรากันเลยนะคะ ใบงานแรกไม่ยากนะคะ เป็นแค่ให้นักเรียนได้จับคู่พืชและสัตว์นะคะ ตามสภาพแวดล้อมที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ได้นะคะ เช่น เมื่อกี้วัว อาศัยอยู่บริเวณทุ่งหญ้าใช่ไหมคะ ติดสไลด์ที่คุณครูเสนอไป แล้วไปดูข้อห้าบ้าง มดดำอาศัยอยู่ ตรงไหนเอ่ย อยู่บริเวณใต้ดินนะคะ ต้นไม้ล่ะ ต้นไม้ก็บริเวณทุ่งหญ้านะคะ ซึ่งไม่ยากนะคะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ได้ตั้งใจทำผู้ปกครองเป็นคนชี้แนะแนวทางให้กับนักเรียนได้นะคะ โดยเฉพาะการขีดไม้บรรทัดนะคะ ครูอยากให้การขีดของนักเรียนเนี่ยใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ เพื่อฝึกให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเรียบร้อยนะคะ งานก็จะออกมาสวยเรียบร้อยสวยงามนะคะ เอาไปหน้าถัดไปเลยนะคะ ใบงานที่สองของสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือครูกำหนด คำมาให้นักเรียนนะคะ ทั้งหมด สิบสอง คำนะคะ แล้วให้นักเรียนมาเติมนะคะ ในบริเวณทุ่งนา แล้วก็บริเวณป่าไม้นะคะ ว่า พืชและสัตว์ที่เขากำหนดมาให้เนี่ยค่ะ สมควรจะใส่ในบริเวณไหนนะคะ เช่นของครูบริเวณทุ่งนาเนี่ย ครูพบสาหร่ายนะคะ อ่า พบสาหร่าย พบ ถ้าเป็นสัตว์ก็จะพบพวกหนูนะคะ ส่วนบริเวณป่าไม้นะคะ ครูจะพบพวกสัตว์ก็คือกวางนะคะ พบพืชก็พวกกล้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณครูพบนะคะ ให้นักเรียนสามารถนำมาเติมได้ให้ถูกต้องตามที่ช่องกำหนดนะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่สามนี่ก็ไม่ยากเช่นเดียวกัน คล้ายๆกับใบงานที่หนึ่งนะคะ แต่นี้เราสามารถโยงได้มากกว่าหนึ่งแหล่ง โยงได้มากกว่าหนึ่งแหล่งที่อยู่นะคะ อ่ะ เช่นสาหร่าย สาหร่ายอยู่ในน้ำนะคะ ก็คือสามารถโยงได้หลาย สิ่งมีชีวิตหนึ่ง หนึ่งสิ่งมีชีวิต สามารถอยู่ได้ แหล่งที่อยู่ หรือว่าแหล่งที่อยู่ในสามารถ ทำให้ สิ่งมีชีวิต อาศัยอยู่ได้หลายสิ่งมีชีวิตนะคะ คงคิดว่านักเรียนคงไม่งงนะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานสุดท้าย เอ๊ะ เมื่อกี้คุณครูได้ ยกตัวอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ โดยใบงานนี้นะคะ ครูได้กำหนดเป็น คำไว้ให้นะคะ มี สอง สี่ หก แปด สิบ คำนะคะ ให้เราไป ใส่ลงในช่องนะคะ โดยเขาเขียนว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าได้แก่อะไร สิ่งมีชีวิตก็คือมีทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในทะเลทรายมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่คุณครูให้ไปในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนหรือผู้ปกครองมีความสงสัยอย่างไรนะคะ สามารถสอบถามคุณครูมาได้ในไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ขอขอบคุณค่ะ